แต่เราว่ามองว่าเป็นเรื่องดีก็การที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์กันมันก็ได้เห็นความเห็นของคนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเพลงของเราแล้วก็ไม่มีเพลงแบบไหนที่ทุกคนจะชอบด้วยอะไรเงี้ยมันต้องมีกลุ่มที่ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็โอเคยอมรับได้แล้วก็อยู่ร่วมโลก เดียวกันได้ <laughs> ไม่มีปัญหาครับจริงเขาก็มาช่วยทำนะแบบหมายถึงว่าเขามาช่วยคอมเมนต์บ้างหรือมาช่วยแบบ
เออ
ช่วยไกด์เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพลงจะกลับมาไหมฮะวงต่างๆเอออ่ะถามเลย
โอ้ยแน่นอนโหไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยก็อาจจะยังท้อแท้อยู่อาจจะประสบปัญหาอะไรคือโอเคตอนนี้ธุรกิจเศรษฐกิจก็อาจจะเริ่มกลับมาได้แต่ว่าความเจ็บช้ำที่มันมาจากการต้องหยุดไปนานต้อง struggle อยู่นานเนี่ยผมก็คิดว่าทุกคนแบบบางทีจิตใจมันโอ้โหบอบช้ำเหมือนกันนะผมเองกับวงดนตรีของผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้รับงานเล่นแล้วก็แบบคิดถึงทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากแบบให้กำลังใจเหมือนกันอ่ะเพราะเราเขียนเพลงมาเพื่อให้กำลังใจตัวเองก็อยากที่แบ่งเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงชื่อลูกท้อ ของ badbaboon ครับ
อืม
ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมฝากติดตามฟังด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะฮะครับ
สมาชิกยังอยู่กันครบใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ครับยังไม่ตายครับพี่ใช่
หมายถึงว่า
หมายถึงอ๋อ
ไม่ได้กระจายไปที่อื่น
ครับผมยังไม่แยกย้ายครับใช่ครับใช่ครับครับผม
เออ
ใช่ครับ
กันแล้วเพื่อที่จะรับงานปีหน้า
จริงๆอ่ะเราอยู่เจอกันตลอดแหละก็ทำซ้อมแล้วก็ทำเพลงครับแต่ว่าจริงๆก็งานก็โทรได้เลยนะครับเบอร์ผมในหน้า IG ก็ได้อะไรเงี้ยครับง่ายๆก็ โทรมาก่อนคุยกันได้นะไม่ใช่ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรครับผมโทรมาเลยฮะ
คุยราคาได้นะ
ครับผม
อย่างแนวเพลงมันจะเหมือนเดิมไหมก้าวเพราะอย่างครั้งที่แล้วเพลงก็ค่อนข้างโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกัน
ครับ อ๋อก็ใช่ๆมันก็โดนตลอดแหละแต่เราว่ามองว่าเป็นเรื่องดีก็การที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์กันมันก็ได้เห็นความเห็นของคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคย
เออ
boost post ไม่เคย ไปปั่นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไออะไรนะอย่างนั้นอ่ะ ใช่ที่แบบไปสร้างคอมเมนต์เองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สร้างกระแสเราก็ให้มันเป็นออร์แกนิกที่สุดอย่างเงี้ยครับ เราก็พยายามที่จะแบบ อยากเรียนรู้จากคอมเมนต์พวกนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาได้เลยครับผมเราก็ทำเพลงของเราต่อไปนะ
แสดงว่าภาษาแนวเพลงต่างๆมันก็จะ คล้ายๆกับซิงเกิลที่แล้วเหรอหรือว่าไง
จริงๆมันก็คือตัวตนของเราอะครับทั้งอัลบั้มเลยยังไงก็แต่ละเพลงมันก็ไม่ได้แบบอาจจะหยาบคายหรือรุนแรงหรือก้าวร้าวตลอดอะไรเงี้ยครับก็
เออ อืม
มันก็เป็นดนตรีในแบบของเราที่เรารู้สึกยังไงเราก็พูดแบบนั้นมันก็ ไม่ใช่ว่าจะพูดหยาบตลอดหรือว่าพูดเรื่องที่มันหนัก หนักหูตลอดอะไรเงี้ยครับผมพูดเรื่องสบายๆก็มีจีบสาวก็มีครับนี่ครับชื่อ เพลงแฟนเอาแฟนเก่ากูคืนมาเนี่ยก็เป็นเพลงรักเพลงหนึ่งใช่ครับผม
เพลงรักเหรอ
ใช่ครับใช่เพลงเป็นเพลงรักใช่ๆครับ
เออแล้วเก้ารู้สึกไงบ้างกับบางคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเออแบบพอพูดถึงวงเนี้ยมันจะแบบเพลงแม่งเพลงหยาบเพลงอะไรเงี้ย
ก็ผมก็ว่า คือจริงๆผมก็คิดนะว่าทำไมมันถึงจะต้องพูดเพลงพูดหยาบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางเพลงเราไม่พูดหยาบเราก็มีแต่ผมรู้สึกว่าบาง message มันอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ถึงอรรถรสอะครับถ้าเราไม่พูดแบบนั้น
อืม
มันไปพูดครับพูดดีๆแบบ มันก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่ถึงอรรถรสแล้วก็ บาง message มัน มีบางคนบอกผมว่าเหมือนเอาสำลีไปตีหนังช้าง
อืม
ถ้าเราพูดเบาๆมันก็ เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ว่าเราพูดกับใครหรือพูดถึงอะไรอะไรเงี้ยครับ
ก็ยังยืนยันที่จะทำเป็นแนวเพลงเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปตามคอมเมนต์ที่แบบ
ก็จริงๆเราก็ดูตามความเหมาะสมแหละอย่างเวลาที่เราไปออก รายการอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันจะมีแบบเด็กๆดูอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรทที่ทั่วไปเด็กดูได้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้แบบไปพูดคำหยาบเยอะขนาดนั้นอย่างคำว่า ตัวเงินตัวทองเราก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า yeah
เออเออ
yeah
เออ
แบบฝรั่งเงี้ย
เป็นอย่าง
yeah
เออ
yeah yeah อะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
เออ ก็เหมือนปรับไปตามสถานการณ์ต่างๆเนาะ
ใช่ๆเราก็พยายามจะมีกาลเทศะแหละถึงมันจะยากสำหรับวงแบบนี้ก็ตามแต่ว่าก็จะพยายามแต่ว่า
อืม
ยังไง เรารู้ว่าเราไม่ใช่เพลงสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ยังไงก็ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเพลงของเราแล้วก็ไม่มีเพลงแบบไหนที่ทุกคนจะชอบด้วยอะไรเงี้ยมันต้องมีกลุ่มที่ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็โอเคยอมรับได้แล้วก็อยู่ร่วมโลก เดียวกันได้ ไม่มีปัญหาครับผม
เรียก nu metal นะคะ
ครับ
มีโปรเจกต์กับ
metal ไหม
ยังไงนะฮะ
nu metal แนว
ก็ใช่ๆจริงๆจะเรียกแบบนั้นก็ได้หรือว่าเป็นแรปร็อกก็ได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็นวงป๊อปน่ารักๆก็ได้ครับใช่ครับเรียกได้หมดเลยครับ
อันนี้มีโปรเจกต์กับวีด้วยไหมครับปีนี้
ครับ เพลงเหรอครับไม่ ยังไม่มีนะครับ
ไม่ให้เขามาช่วยเพิ่มความ soft ใน
ในเพลงของเรานะ
เพลงเราหน่อยเหรอ
จริงเขาก็มาช่วยทำนะแบบหมายถึงว่าเขามาช่วยคอมเมนต์บ้างหรือมาช่วยแบบ
เออ
ช่วยไกด์เราบ้างอะไรเงี้ยครับผม <chuckles> ที่เพลงใหม่ก็มีเสียงวีอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยเราไปหาดูแต่ว่าไม่ได้แบบ เปิดแบบโอ้นี่คือ featuring ไม่ใช่ก็แบบเขามาช่วยเขาอยู่แบบที่ห้องอัดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แต่เขาก็ช่วยเราเยอะนะครับ